ขานุร่วมใจ การศึกษาไทยก้าวหน้า พัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอผลการดำเนินงานและกิจกรรมของข้าราชการครู บุคลากร สถานศึกษาและนักเรียนของโรงเรียนในอำเภอขานุวรรักษบุรีของเราค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปชมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนกันนั้น เราไปพบกับท่านผู้ประสานงานเครือข่ายครูและบุคลากรทางการศึกษาของอำเภอขานุวรักษบุรีของเรากัน ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับท่านกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสาครร่วมรัก ผู้ประสานงานเครือข่ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของอำเภอขานุวรักษ์บุรี มีความยินดีนำทุกท่านเยี่ยมชม และทำความรู้จักกลุ่มโรงเรียนต่างๆใน หก กลุ่มของอำเภอขานุวรักษ์บุรี ซึ่งการนำเสนอผลงานครั้งนี้นำเสนอผลงานโรงเรียนที่มีผลงานดีเด่นของแต่ละกลุ่ม ซึ่งภายใต้การตอบสนองนโยบายของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และก็สอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสองครับ
สวัสดีครับ ผมนายอุดรธานัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังโป่งพัฒนา ประธานกลุ่มโรงเรียนโค้งไผ่วังหำแห กลุ่มโรงเรียนโค้งไผ่วังหำแห มีโรงเรียนทั้งหมด เก้า โรงเรียน ขอเสนอโรงเรียนที่มีกิจกรรมเด่น คือโรงเรียนบ้านเขาพริกอนุสรณ์ครับ
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่โรงเรียนที่ได้รับรางวัล โรงเรียนรางวัลพระราชทานสองสมัย และตอนนี้เขากำลังเตรียมความพร้อมที่จะประเมินโรงเรียนรางวัลพระราชทานแบบยั่งยืน ตอนนี้เด็กๆกำลังซ้อมกิจกรรมกันอยู่ เดี๋ยวเราไปแอบดูกันนะคะว่าเด็กๆเขาทำอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านเขาพริกอนุสรณ์ปัจจุบันมีนายไพโรจน์ชนะภัยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ผลงานดีเด่นของโรงเรียนได้แก่ การประเมินนักเรียนและสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ในการดำเนินงานโรงเรียนได้มีการพัฒนาการจัดการศึกษาที่ครอบคลุมในทุกด้าน โดยใช้รูปแบบที่หลากหลาย จากการดำเนินงานมีผลให้โรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดเล็กสองสมัย นักเรียนได้รับรางวัลพระราชทานสี่คน ชมเชยหนึ่งคน จากผลการดำเนินงานชุมชนมีความภาคภูมิใจในรางวัลอันทรงเกียรติ มีความมั่นใจในการจัดการศึกษาของโรงเรียน และมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา
เป็นไงบ้างคะ นี่แค่โรงเรียนแรกนะคะ ยังสร้างความประทับใจได้ขนาดนี้ โรงเรียนต่างๆในอำเภอขานุวรรักษบุรีของเรา ยังมีอีกหลายโรงเรียนค่ะ ที่มีผลงานโดดเด่น เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะ ว่าต่อไปจะเป็นโรงเรียนอะไรค่ะ
ผมนายสาครร่วมรักประธานกลุ่มโรงเรียนสลกบาทซึ่งในกลุ่มโรงเรียนสลกบาทนี้ประกอบไปด้วยโรงเรียนทั้งหมดแปดโรงเรียนซึ่งในครั้งนี้จะนำเสนอผลงานดีเด่นโรงเรียนในกลุ่มคือโรงเรียน Banmainongyang ก็ขอเชิญชวนพวกเรานะครับได้ดูการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียน Banmainongyang ในเรื่องการเรียนการสอนเรื่อง coding นะครับ
ถ้าพูดถึงการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เราก็ต้องนึกถึงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ coding ในวิทยาการคำนวณ ซึ่งโรงเรียน Banmainongyang แห่งนี้ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน สิบสาม โรงเรียนจากทั่วประเทศของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ coding แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูการจัดกิจกรรมของนักเรียนนั้น เราไปพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการกันก่อนนะคะว่าเขามีรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ครับ ผมนายพิชิตแช่มชื่นผู้อำนวยการโรงเรียน Banmainongyang จุดเด่นของเรียน Banmainongyang ก็คือการสอน coding ซึ่งการสอน coding เนี่ยถ้าเรามองดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่ยากแต่ความจริงไม่ยากเลยเพราะว่าเราจับเหตุการณ์ต่างๆหรือเรื่องสำคัญต่างๆในชุมชนมาสอนให้เด็กรู้จักคิดด้วยเหตุด้วยผลในกิจกรรมนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเมื่อเด็กได้ความรู้ความคิดแล้วเขาสามารถที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ในที่สุดคือเขาจะรักโรงเรียนเหมือนบ้านนะครับขอฝากไปยังโรงเรียนต่างๆที่ยังไม่ได้นำไปใช้ก็ลองศึกษาและนำไปใช้แลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือจะมาที่โรงเรียน Banmainongyang คุณครูก็พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆโรงเรียนในสำนักงานเขตของเราในอำเภอของเรานะครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะว่าต่อไปเราจะไปที่โรงเรียนไหนกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชาตรีศรีเดชผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังตะช่วยประธานกลุ่มโรงเรียนบ้านลาดแตงวันนี้ขออนุญาตแนะนำผลงานของโรงเรียนบ้านวังน้ำซึมซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเมื่อพร้อมแล้วขออนุญาตไปพร้อมกันเลยครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนันทพรถวยจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังน้ำซึมสำหรับของดีของเราวันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของนักเรียน ผลิตโดยนักเรียน คุณครูจะถอดบทเรียนในแต่ละวิชา แบ่งนักเรียนเป็นสี่สีนะคะ เพื่อที่จะไปเข้าฐานการเรียนรู้ ที่จะได้ผลิตภัณฑ์ของนักเรียนมา นักเรียนก็จะสลับหมุนเวียนกันเข้าฐานการเรียนรู้ ฐานปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ฐานปลาดุกดุกดิก ฐานน้ำยาล้างจาน ฐานปุ๋ยหมักรักธรรมชาติค่ะ ในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ภายในโรงเรียน เราก็ได้กำหนดเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนก็คือ โรงเรียนพอเพียงเราเพียงพอและ
ถ้าใครสนใจนะคะไปติดตามชมสินค้าได้ที่ศูนย์แสดงผลิตภัณฑ์ของนักเรียนที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสองของเราได้เลยค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อเลยนะคะว่าในกลุ่มโรงเรียนของอำเภอขานุวรรักษบุรีของเรานั้นยังมีของดีอยู่ที่โรงเรียนไหนบ้างอีกพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอธิปไตยชัยหัง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ ปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่มโรงเรียนขานุวรลักษณ์ กลุ่มขานุวรลักษณ์ของเราประกอบไปด้วยทั้งสิ้น หก โรงเรียน มีการพัฒนาคุณภาพมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ สำหรับในวันนี้ผมขออนุญาตแนะนำโรงเรียนคุณภาพอีกหนึ่งโรงเรียนในกลุ่มขานุวรลักษณ์ นั่นก็คือ โรงเรียนบ้านโนนตารอดครับ
สวัสดีครับผมนายเพคินยุทธนพลากูลผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนนตารอด โครงการเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงทางโรงเรียนบ้านนนตารอดก็เน้นการปลูกผักการปลูกข้าว ได้นำโอ่งที่เหลือใช้แล้วจากชาวบ้านมาบูรณาการมาตัดใช้ประโยชน์ในการปลูกข้าวปลูกผัก ซึ่งตอนนี้เด็กนักเรียนของเรากำลังดำเนินการปลูกผักสวนครัวการเลี้ยงปลาดุกผลผลิตต่างๆนอกจากจะให้นักเรียนของเรานำไปใช้ในการประกอบอาหารซึ่งถ้าเหลือใช้เราก็จะนำไปขายที่ร้านค้าหน้าโรงเรียนเอารายได้ต่างๆสนับสนุนเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนแล้วก็โรงเรียนของเรายุคนี้เราสมควรที่จะยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตให้มากที่สุดนะครับ
สร้างความรู้คู่ความดีบนวิถีพอเพียงเลี้ยงชีพอย่างสุจริตนี่คืออุดมคติในการจัดการศึกษาของโรงเรียนแห่งนี้โรงเรียนบ้านโนนตะรอดต่อไปเราจะไปโรงเรียนที่ดีเด่นด้านกีฬากันบ้างนะคะแต่ว่าจะเป็นโรงเรียนอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพัชรินทร์ร่วมรัก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอุดมสามัคคี ประธานกลุ่มวชิรราช ซึ่งในกลุ่มโรงเรียนมีดีเด่นหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะด้านกีฬา โรงเรียนบ้านเกาะฝ้าย เชิญท่านชมเรื่องการเรียนการสอนและการฝึกทักษะด้านกีฬาค่ะ
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษห้าให้ห้าให้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนที่มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมเกี่ยวกับกีฬานะคะ นั่นก็คือโรงเรียนบ้านเกาะฝ้ายค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์กิตหมีทองผู้ชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านเกาะฝ้ายผลงานดีเด่นของโรงเรียนเราก็คือกีฬาประเภทเซปักตะกร้อผลงานที่ได้รับรางวัลสูงสุดของโรงเรียนเราก็คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ชนะเลิศเซปักตะกร้อหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีหญิงที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นตัวแทนภาคเหนือเข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศที่จังหวัดนครราชสีมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งของภาคเหนือรุ่น สิบสอง ปีหญิงและเข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศ สิบสอง ทีมสุดท้ายของประเทศที่กรุงเทพมหานครและได้เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายครั้งแรกนักเรียนของเราสามารถที่จะเข้าไปเรียนที่โรงเรียนกีฬานครสวรรค์โรงเรียนกีฬาพิษณุโลกและโรงเรียนกีฬาจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเป็นการสร้างโอกาสให้กับนักเรียนของเราซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่นั้นจะเป็นนักเรียนที่ยากจนนั้นเมื่อเขาได้รับโอกาสทางการศึกษาเขาสามารถที่จะนำตรงนี้ไปเรียนในโรงเรียนดีๆในระดับจังหวัด
ค่ะเราก็รู้กันแล้วนะคะว่ากีฬาที่โดดเด่นของโรงเรียนบ้านเกาะฝ้ายนั่นก็คือกีฬาเซปักตะกร้อนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปพบกับโรงเรียนที่สนับสนุนกีฬาเช่นเดียวกัน แต่จะเป็นโรงเรียนอะไรกีฬาอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิชิตสุริสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองสะพานช้าง ประธานกลุ่มโรงเรียนปางมะค่า กลุ่มโรงเรียนปางมะค่ามีจำนวนทั้งหมด สิบสี่ โรงเรียน หนึ่ง สาขา มีโรงเรียนที่โดดเด่นในด้านการจัดกีฬานั้นก็คือโรงเรียนบ้านวังน้ำพัฒนา มีนักเรียนที่ได้รับรางวัลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และมีนักเรียนได้ติดทีมสโมสรต่างๆในระดับประเทศ ขอเชิญชมครับ
นี้เราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านวังน้ำพัฒนานะคะ ที่โรงเรียนนี้นะคะ มีเหรียญรางวัลและก็ถ้วยรางวัลต่างๆมากมายเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านผอ.กันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายเสน่ห์ทองมีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังน้ำพัฒนาครับมีโครงการเด่นๆคือโครงการกีฬาพาเรียนโดยมีความมุ่งหมายเพื่อที่จะให้เด็กได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สามารถพัฒนาเด็กให้ก้าวไปสู่อาชีพโดยที่ทางโรงเรียนได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับสโมสรระดับอาชีพอย่างเช่นกำแพงเพชร เอฟ ซี และโรงเรียนกีฬาอบจ.กำแพงเพชรและโรงเรียนกีฬากรุงเทพโดยเฉพาะฟุตบอลชนะเลิศในรุ่น สิบสอง ปีรายการ Prime Minister ครับสองสมัยปัจจุบันเราส่งเสริมในเรื่องของกีฬาเพื่อที่จะให้เรียนหญิงมีกีฬาได้เล่นและจากที่ผ่านมากีฬาของเราก็สร้างชื่อเสียงให้กับเขตพื้นที่การศึกษาและจังหวัดเป็นอย่างดีมีเด็กหญิงพิมรพัฒน์คำสละได้รางวัลถ้วยพระราชทานจากในหลวงและพระราชินีและเราส่งเสริมเด็กหญิงสุพิมลตะเทียนทองชนะเลิศในระดับเยาวชนแห่งชาติกำลังเก็บตัวเพื่อเข้าแข่งขันที่ประเทศมาเลเซียในนามทีมชาติไทยโครงการกีฬาพาเรียนของเราประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งเรามี ศิษย์เก่าที่เป็นทีมชาติซึ่งไปแข่งขันได้เหรียญทองซีเกมก็คือจักรภพแสงสีนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ปัจจุบันเราก็ยังส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ โครงการกีฬาพาเรียนของโรงเรียนบ้านวังน้ำพัฒนานะคะ เขายังได้รับการสนับสนุนจากองค์กรภายนอก ไม่ว่าจะเป็นบริษัท King Power สโมสรกำแพงเพชร เอฟ ซี ซึ่งการันตีได้เลยค่ะว่าโรงเรียนแห่งนี้มีคุณภาพด้านกีฬาจริงๆ สมกับที่เป็นโรงเรียนบ้านวังน้ำพัฒนา โรงเรียนกีฬาชนบทค่ะ
จากผลงานที่ท่านได้ชมมานะครับ ก็เป็นผลงานเพียงส่วนหนึ่งของกลุ่มโรงเรียนต่างๆ ในลำดับต่อไปเราจะนำเสนอผลงานของโรงเรียนต่างๆในอำเภอขานุวรราชบุรีในครั้งต่อไปอีกนะครับ ทั้งหมดที่การนำเสนอภายใต้คำขวัญของอำเภอขานุวรราชบุรี ขานุร่วมใจการศึกษาไทยก้าวหน้า พัฒนาแหล่งเรียนรู้ มุ่งสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับ